สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ตู้ PS นะครับ15 นิ้วตู้เปล่านะครับเป็นตู้เปล่านะครับตู้ PS ตั้งได้นอนได้นะครับทำมอนิเตอร์ได้ มีเบ้าเสียบด้านล่างนะครับผมนะเป็นไม้อัดแท้ครับตัวนี้นะ ก็เป็นสินค้ามือแรกนะครับก็มีมาคู่เดียวครับเพราะว่า ปกติเราจะทำส่งลูกค้าตลอดนะครับนะ ทำส่งตลอดแล้วก็ ช่วงนี้คิวงานก็เยอะนะครับผมนะ ก็มีมาคู่เดียวครับเผื่อใครสนใจเนาะเห็นโทรมาเยอะเลยเวลาโทรมามันก็ต้องได้รอนะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้รอเลยครับมีของพร้อมส่ง อยู่2ใบนะครับ1คู่นะครับนะ มีของพร้อมส่งอยู่1คู่นะครับ เป็นไม้อัดแท้นะครับงานผมบอกได้เลยว่าเนียนมากนะครับเนียนมากนะครับคู่นี้อยู่ที่ 3,300 บาทรวมส่งนะครับแบบโอนเงินนะครับไม่มีปลายทางนะครับลูกค้า นะครับ 3,300 บาทรวมส่งนะครับผมนะ รวมส่งก็ 3,300 บาทนะครับได้2ใบนะครับตกใบละ1,650หรือเปล่า นะครับผม ข้างหลังเป็นเพจครับสเปคคอนเพจเหล็กนะครับผมนะสวยงามครับผม ราคานี้นะครับผมนะ เอาไปเลยนะครับเอาไปเลยราคานี้นะครับผมนะ ปกติจะขายกันอยู่ที่นะครับ ใบละ 1,800 บาท ค่าส่งลูกค้าออกเองนะครับส่วนมากก็จะขายกันแบบนี้นะครับผมนะ แต่ตัวนี้ให้ไปเลยนะครับผมนะคู่นี้ 3,300 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ ใส่แหลมจรวดได้ครับใส่แหลมแบบคอมได้นะครับคอม ใส่ปาก 4x4 นะครับผมนะ 8x8 นิ้วได้นะครับผมนะใส่ปากได้ปากแหลมได้นะครับใส่แหลมจรวดก็ได้ นะครับผมนะ สวยงามครับผมนี่นะครับ มีตะแกรงกันฝุ่นให้อย่างดีนะครับผมนะ แบรนด์ N Audio นะครับผมนะไม้อัดแท้นะครับผมนะเสียบข้างล่างก็จะมีเบ้าเสียบสามารถนำไปเสียบขาตั้งได้นะครับ มี1คู่นะครับใครจะรับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผมนะ ไลน์อยู่หัวข้อคลิปนะครับไลน์มี2ไลน์นะครับแอดมาแล้วทักมาได้เลยนะครับ แอดมาแล้วทักมาได้เลยนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมนะ สวยงามครับ PS 15 นิ้วนะครับตั้งได้นอนได้ทำเป็นมอนิเตอร์ได้นะครับ15 นิ้ว ข้อดีของ15 นิ้วนะครับดีกว่า8 นิ้วตรงที่มันมีเสียงโกรเสียงอะไรออกด้วยนะครับผมนะ มันก็เลยดีนะครับผมนะเวลาใช้งานได้หลากหลายครับผมนะ ตั้งเป็นมอนิเตอร์ก็ได้หรือจะนอนเป็นมอนิเตอร์ก็ได้ครับผมนะ อันนี้ซีลกันฝุ่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ราคานี้ถูกครับผมเพราะว่าปกติค่าส่งมันจะแพงมากนะครับตู้ลำโพงนะ ค่าส่งค่าแพ็คมันจะแพงมากนะครับ นี่นะครับมีพร้อมส่ง1คู่นะครับมีพร้อมส่ง1คู่สนใจโทรมาหรือแอดไลน์มานะครับโอเคขอบคุณครับ